สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ค่ำแล้วได้ห้าโมงกว่าๆแล้วเด้นี่งัวบ่ทันได้เข้าคอกอยู่ เบิ่งเอาไล่เข้าคอกก็บ่ยอมเข้าคอกพี่น้องเอ้ยน้อยๆเป็นตาซังคักเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งสีมัน สีมันงามอีหลีบักบามันใหญ่นี่ น้องมีโชค ตัวผู้นะครับ สองเดือนกับเท่าใดวันที่ แปดมื้อ สองเดือนกับแปดวัน เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยงามใดงามดีงามคักงามแหน่สีจนไหม้แสบตา พุ่นน่ะแม่เพิ่นสีขาวเป็นตาซังคักสูงเกินเจิด ร้อยห้าสิบห้าความสูง อันนี้ลูกก็สูงคือกัน เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยนำแม่ใหญ่นำแม่ใหญ่ได้เดียวพุ่น บ่ได้กินนำก็บ่ยอมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ยอม ด้วยความน่าฮักน่าแพงก็เอ็นดูฮักหลายฮักหลายฮักหลายพุ่นน่ะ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  อะเด้อเด้อเอาส่ำนี้ก่อน